ด่วนจุดสีแดงเสี่ยงฝนถล่มลมแรงพื้นที่สีแดงสีเหลืองวันนี้ตกหนักเน้นหกจังหวัดพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวัดภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลูกพลาชัยทาง Facebook วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนในช่วงเย็นคืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักมากสีแดงรวมถึงแนวโน้มที่จะมีอากาศหนาวเย็นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะคะในวันนี้ก็เป็นอีกวันที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคเหนือภาคอีสานมีโอกาสที่จะมีอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิลดลงได้อีกนะครับวันนี้ หนึ่งถึงสอง องศาส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกก็จะมีอากาศเย็นขอให้ดูแลสุขภาพนะครับอากาศหนาวเย็นลงในช่วงนี้ลมแรงก็ต้องเฝ้าระวังความเสียหายกับผลผลิตทางการเกษตรเนื่องจากลมกระโชกแรงนะครับบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของอัคคีภัยจากอากาศที่แห้งและลมแรงนะครับ ส่วนความชื้นก็จะถูกลุกไล่ลงมาฝั่งล่างนะครับปกคลุมแนวร่องมรสุมบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างนะครับบริเวณภาคใต้ดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกจึงออกประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงกระทบตั้งแต่ในวันนี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับจากแนวร่องมรสุมพาดผ่านอ่าวไทยตอนล่างเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคใต้ตอนล่างแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงตั้งแต่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนสะสมลมกระโชกแรงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งดินโคลนถล่มพื้นที่ลาดเชิงเขาชาวเรือเพิ่มความระวังในการเดินเรือและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะครับดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาจึงออกประกาศแจ้งเตือนอากาศหนาวเย็นประเทศไทยตอนบนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย กระทบในวันนี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกแปด ภาคเหนือภาคอีสานจะมีอากาศเย็นถึงหนาวลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นลมแรงส่วนยอดดอยยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดขอให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงระวังอันตรายจากอัคคีภัยจากอากาศที่แห้งและลมแรงเกษตรกรระวังความเสียหายกับผลผลิตทางการเกษตรจากความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นที่มีกำลังแรงจากจีนแผ่ปกคลุมถึงภาคใต้ตอนบนแล้วนะครับส่วนภาคใต้จะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากบางพื้นที่ในวันนี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยปกคลุมภาคใต้และปกคลุมทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรงหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่าง ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังค่อนข้างแรงอ่าวไทยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร อันดามันตอนบนคลื่นสูง สอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ประชาชนภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ชาวเรืออ่าวไทยและอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กอ่าวไทยและห่างจากฝั่งทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งในวันนี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกแปด ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ เดี๋ยวมินจะพามาเช็คพิกัดมาปักหมุดพื้นที่ฝน สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ พังงา ห้าจุดสอง ภูเก็ต สอง บ้านนาสาร หนึ่งจุดห้า ทุ่งใหญ่ สามจุดแปด กระบี่ สองจุดหก ขนอม สองจุดหนึ่ง สุราษฎร์ธานี หนึ่ง นครศรีธรรมราช หกจุดเจ็ด ชะอวด สี่จุดห้า บ้านสารดาน หนึ่งจุดสาม ตรัง จุดเจ็ด พัทลุง ห้าจุดหนึ่ง บ้านคีรีวงศ์ ศูนย์จุดเจ็ด หาดใหญ่ สองจุดแปด ปัตตานี สี่จุดสาม ยะลา หนึ่งจุดสี่ และนราธิวาส สอง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ ตะกั่วป่า หนึ่ง พังงา สองจุดหก กระบี่ สองจุดห้า ทุ่งใหญ่ สองจุดห้า บ้านนาสาร สามจุดหนึ่ง นครศรีธรรมราช เจ็ดจุดเจ็ด ชะอวด สี่ พัทลุง สี่จุดสาม หาดใหญ่ หนึ่งจุดหก ปัตตานี หนึ่งจุดเจ็ด และนราธิวาส หนึ่งจุดแปด เที่ยงคืน ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ บ้านนาสาร สามจุดสอง ขนอม สองจุดเจ็ด ทุ่งใหญ่ สามจุดสาม นครศรีธรรมราช สิบสองจุดห้า ชะอวด สองจุดเจ็ด ตรัง หนึ่งจุดสี่ พัทลุง สี่จุดสอง หาดใหญ่ สามจุดสี่ ปัตตานี สี่ นราธิวาส หนึ่งจุดหนึ่ง สามนาฬิกายี่สิบสอง พฤศจิกายน ฝนเน้นสุราษฎร์ธานี สองจุดแปด ตะกั่วป่า สองจุดเจ็ด บ้านนาสาร หกจุดสอง ขนอม สี่จุดแปด ทุ่งใหญ่ สองจุดสอง นครศรีธรรมราช แปดจุดหก ชะอวด สี่ พัทลุง หก หาดใหญ่ สองจุดเจ็ด ปัตตานี สามจุดเจ็ด และนราธิวาส สาม หกนาฬิกายี่สิบสอง พฤศจิกายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่คุระบุรี สามจุดแปด ตะกั่วป่า สี่ ท่าชนะ สองจุดสอง สุราษฎร์ธานี สาม ขนอม ห้าจุดแปด บ้านนาสาร ห้าจุดห้า นครศรีธรรมราช แปดจุดแปด ชะอวด สี่จุดเก้า พัทลุง หก หาดใหญ่ สองจุดแปด ปัตตานี หนึ่งจุดเก้า นราธิวาส หนึ่งจุดห้า เก้านาฬิกายี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ฝนเน้นคุระบุรี สาม ตะกั่วป่า หนึ่งจุดสอง สุราษฎร์ธานี สามจุดสี่ ขนอม ห้าจุดหนึ่ง บ้านนาสาร แปดจุดสี่ นครศรีธรรมราช แปดจุดเจ็ด ชะอวด สามจุดห้า พัทลุง สี่จุดสาม หาดใหญ่ หนึ่งจุดหก ปัตตานี หนึ่งจุดเจ็ด และนราธิวาส หนึ่งจุด สอง ซึ่งการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนล่างจะเคลื่อนตัวลงมาบริเวณพื้นที่จากฝั่งอ่าวไทยมาที่บริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับ โดยเมื่อวานนี้ก็เริ่มเคลื่อนลงบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอันดามันแล้วนะครับแต่หย่อมลูกนี้ไม่ได้เป็นลูกใหญ่นะครับเป็นหย่อมฝนดังนั้นในด้านของการหาศูนย์กลางก็ไม่ได้นะครับเพราะไม่ใช่พายุการเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันออกมาฝั่งตะวันตกและจะมาที่บริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับ หลังจากที่เคลื่อนตัวมาที่ฝั่งอันดามันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนในระยะต่อไปนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนและเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศอินเดียต่อไปนะครับและแนวหย่อมความกดอากาศต่ำก็จะค่อยๆเคลื่อนออกจากบริเวณพื้นที่ประเทศไทยบริเวณภาคใต้เรื่อยๆนะครับเคลื่อนออกห่างเรื่อยๆแต่ในช่วงระยะแรกก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาอยู่นะครับยี่สิบสามพฤศจิกายนและเก็บตก สี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับหลังจากนั้น ยี่สิบหก พฤศจิกายนจนถึง สี่ ธันวาคมปริมาณการกระจายตัวของฝนก็จะค่อยๆลดลงบริเวณภาคใต้นะครับติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเก้า องศา และสูงสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบเอ็ด องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบห้าถึงสิบแปด องศา และสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสอง องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง อากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละแปดสิบตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาตั้งแต่กระบี่ขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร และตั้งแต่ตรังลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นของการติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ